ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง ทีมไทยแลนด์ คว้าแชมป์ ไทยแลนด์ ซูเปอร์ซีรีส์ สองพันยี่สิบเอ็ด โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง ทีมไทยแลนด์ ทีมแข่งรถภายใต้การสนับสนุนของบริษัทโตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด เปิดฤดูกาลความเร็วในประเทศกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Thailand Super Series สองพันยี่สิบเอ็ด ในอีเวนต์แรก เรส หนึ่งสอง โชว์ฟอร์มสดเครื่องแน่นสุดร้อนแรง ขึ้นโพเดียมชูถ้วยแชมป์รุ่น Thailand Super จี ที ซี และถ้วยแชมป์รุ่น จี ที เอ็ม เอ เอ็ม พร้อมถ้วยรางวัลรุ่นอื่นครบทีม นำโดยสุทธิพงศ์ สมิตชาติ ณัฐวุฒิ เจริญสุขาวัฒนะ ณัฐพงษ์ หอทองคำ มานัส กุปะปาลานนท์ อัครพงษ์ อัคนีนิโรธ และเคนทาโร่ ชิจิอิโร่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ เปิดฤดูกาลจัดเต็มความแรงทั้งรถและคน สำหรับ โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง ไทยแลนด์ ประเดิมลงสนามแรกของศึกความเร็ว Thailand Super Series สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สาม รุ่นแบบสาใจ เริ่มจากความมันของรุ่น Thailand Super Series Thailand Supercar จี ที ซี ทีมใช้รถ โตโยต้า ซูปรา ออกสตาร์ทในรูปแบบ Rolling Start เหยียบกันเต็มสปีดจบ สิบสอง รอบการแข่งขันไปแบบสุดตื่นเต้น โดยรถหมายเลข ยี่สิบสอง ขับโดยเคนทาโร่ ซูจิโทริ ทำผลงานเปิดฤดูกาลยอดเยี่ยมอาศัยประสบการณ์ตามติดผู้นำก่อนที่จะอาศัยจังหวะเสียบแซงคว้าอันดับที่หนึ่งรับถ้วยแชมป์ไปครองได้สำเร็จ และหมายเลข สิบเก้า ขับโดยสุทธิพงศ์ สมิตชาติคว้าอันดับที่สามไปครอง ทำให้ทีมได้ถ้วยแชมป์รางวัลประเภททีมไปครองอีกหนึ่งรางวัล ด้านการแข่งขันในรุ่น Thailand Supercar จี ที เอ็ม เอ เอ็ม และ จี ที เอ็ม ด้วยรถ Lexus อาร์ ซี เอฟ ทีมขับเคี่ยวความเร็วกันเต็มสปีด หนึ่ง ชั่วโมง ต่อเนื่อง ส่งพลังความแรงสู้ทันทีก่อนจบการแข่งขันไปด้วยชัยชนะ เมื่อรถหมายเลข สามสิบเก้า ขับโดยณัฐวุฒิ เจริญสุขาวัฒนะนักแข่งตัวเก่ารับถ้วยแชมป์อันดับหนึ่ง Thailand Super จี ที เอ็ม เอ เอ็ม และอันดับสองสำหรับถ้วย Thailand Supercar จี ที เอ็ม ด้านอัครพงษ์ อัคนีนิโรธจบอันดับที่หก ลงสนามกันต่อในรุ่น Thailand Supercar จี ที สาม ด้วยรถ Lexus อาร์ ซี เอฟ จี ที สาม รถหมายเลข สิบเก้า เป็นการจับคู่ทีมเมทครั้งแรกของสองนักแข่งณัฐพงษ์ หอทองคำและมานัส กุลปาลานนท์ที่ผนึกกำลังรวมใจสู้ฝูงรถแข่งซุปเปอร์คาร์ฝ่าดราม่าตลอดหนึ่งชั่วโมงก่อนจบการแข่งขันไปในอันดับที่สี่ หลังจบการแข่งขันคุณสุทธิพงศ์ สมิตชาติผู้อำนวยการทีมและนักแข่งโตโยต้า กาซู เรซซิ่ง ทีมไทยแลนด์กล่าวว่าสำหรับรายการ Thailand Super Series เป็นการแข่งขันในประเทศสนามแรก ผมเชื่อว่าแฟนมอเตอร์สปอร์ตทุกคนก็รอคอยติดตาม วันนี้ทีมได้กลับมาลงสนามบอกเลยว่าเป็นการแข่งขันที่สนุกและตื่นเต้นมากครับทุกคนในทีมเต็มที่และมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานให้ดีที่สุด วันนี้สามารถมีรางวัลขึ้นโพเดียมในทุกรุ่นตามเป้าหมายที่ตั้งใจ นับเป็นการประเดิมชัยชนะเปิดฤดูกาลในประเทศได้อย่างยอดเยี่ยม ร่วมส่งกำลังใจให้ โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง ไทยแลนด์ ในโปรแกรมแข่งขันครั้งต่อไปรายการ อาร์ เอ เอ ที Endurance Championship International สองพันยี่สิบเอ็ด สนามแรก ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดชลบุรี ร่วมติดตามชมและเชียร์ทีมแข่งรถสัญชาติไทยที่มุ่งมั่นและตั้งใจพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด